ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจุดใต
ใต้้ตอตำ
ต่อตำวันนี้เรามีเรื่องมาให้ตำกันอีกแล้วนะคะ
เป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยสิบข้อกันเลยทีเดียว
โอ
มาเป็นสิ้บมาเป็นสิบ
เพราะว่าอะไรตั้งสิบข้อวันนี้แขกรับเชิญของเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้นิดนึง แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อหลินหลินค่ะ
ติลินสัดส่วน
สัดส่ว น
สามสี่ยี่สามสามสามค่ะ
ทำอะไรอยู่เอ่ยตอนนี้
อืม
งานการมีไหมหรือว่าแดนอยู่แต่ออนิกกับ
ทำอะไรอยู่
เอ้ย
เดโมอย่างงี้
ก็ทำงานพริตตี้ถ่ายแบบทั่วไปอะค่ะ
โอ้
อ่า
เธออาจจะถ้าเกิดอยากจะพบเจอเธอได้ก็คือ
ก็ไม่ใช่
สวนสัตว์หลินหลิน
ใช่
สวนสัตว์ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หลินหุ้ย
อ๋อ
พบได้ที่ออนิกนะคะเดโม
เดโม หรือว่างานปาร์ตี้ อี ดี เอ็ม ใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เธอไปทุกงาน
เออนางนางจะไปดิ้นดิ้นดิ้นจักกะแตวจักกะแตวอยู่แถวนั้น
ก็ไปสะกิดได้แต่ถ้านางมองมาแล้วทำตาเบลอๆก็
เออ อย่าไปยุ่งกับนาง
ใช่นางกำลัง ออกไปนอกโลก
เออ
กลับเข้ามาในโลกก่อน
เอาโอเคกับหัวข้อนี้ค่ะ
กลับเข้ามากับคลิปนี้ก่อน
กับหัวข้อที่ว่าสิบจุดเสี่ยวที่ทำให้คุณผู้หญิงร้องอ๋อ
ไหนลองลองสิคะ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
จุดไหนบ้าง
อันนี้เราเอามาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สนุกนะคะขอบคุณที่มาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นก็คือบริเวณที่หนึ่งนะคะบริเวณต้นขาด้านในต้นขาด้านในตรงนี้ไหมตรงต้นขาต้นขาด้านในตรงนี้
อืม อยู่ตรงนี้ต้นขาด้านในจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะตรงต้นขาด้านใน
อื ม
จริงๆการ
มันจะรู้สึก
การทัชชิ่งมันมีได้หลายรูปแบบต้นขาด้านในนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
อืม
คิดว่าเสี่ยวไหมคิดว่าเสี่ยวไหมตรงบริเวณเนี้ย
ไม่อะ เสียวเหรอ
ไม่เคยโดนเลยเหรอบริเวณนี้
ไม่เคย
ไม่เคยมีแบบ
ต้นขาด้านใน
หนวดเนิร์ดมาถูถ่ายมือลูบเนี่ยมือลูบอย่างเงี้ยเออ
มือก็ได้มือก็ได้ มือมีมาโดนมั้งนะ ด้านใน
แบบโดนแต่ก็ไม่เห็นรู้สึกอะ
อืมมันแล้วแต่คน
เฮ้ย ไร้ซึ่งความรู้สึกหรือเปล่า
มันแล้วแต่คนจุดนี้อาจจะสำหรับ
เออเอออาจจะไม่สำหรับเขาอาจจะแบบเฉยๆ
ไม่ใช่เบาๆเฉยๆ
แบวๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ
ทำอะไรไม่
อืม
้ย
ได้
จุดที่สองสี
แต่จริงๆมีทั้งสิบจุดนะคะจุดที่สองค่ะข้อพับเข่าเฮ้ย
อืม
พับเขา
มันเสี่ยวได้ด้วยเหรอวะ
หมายถึงตรงนี้ปะ
ใช่ใช่เอานิ้วเอานิ้วแย่อย่างนี้เหรอแกเอานิ้วแย่อย่างนี้เหรอ
อ้าวก็ดีก็ดี เอาลิ้นหรือเปล่าใช้ลิ้น
เฮ้ยเอ้ยเป็นไม่ได้คือเลียมาตั้งแต่ต้นนี่
แล้วก็มาจบตรง
มาจบตรงมาเลียตรงนี้นะเฮ้ยมันมันจะดูวกเข้าไปไหมวะ
อ๋อ
อืมก็
เฮ้ยขออ่านหน่อยอันเนี้ย พบว่าตำแหน่งนี้เป็นอีกตำแหน่งนะครับสำหรับคุณผู้ชายที่คาดไม่ถึงตำแหน่งนี้จะไวต่อการสัมผัส
อ
กับลมืเป่าและการแทะเล็มเบาๆจากริม
ม
อ๋อต้องกด
ฝีปากโอ้สมมติเรานอนคว่ำหน้านอนคว่ำหน้าเรานอนคว่ำหน้า
อ๋อต้อง
ต้องเป่าฮู้ฮู้
อยู่ ไม่ใช่อาจจะแบบว่าเลียมาจากขาขึ้นมาแล้วก็อาจจะแบบเป่าเบา
อ๋อ เปล่า
อ๋อ
ๆอะไรอย่างนี้ เลียเบาๆแล้วค่อยเลียขึ้นต้นขาด้านในแล้วก็ไปืเลียตรง
อ มอืมอ่า
จุดนั้น
จะเสร็จ
อ่า
พอดี
แล้ว
อ่า โอเคโอเคเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเริ่มใกล้เข้ามาเลยเริ่มจะจักกะจีแล้วอืม
เสร็จพอดี <laughs> โอเค จุดต่อไป แก้มก้นแก้มก้นเด้งๆนั่นเอง
แก้มก้น
แก้มก้น
อ่ะเวลาเอากัน
ธรรมดา
บีบค่ะคุณผู้ชายชอบบีบ
ใช่ใช่ผู้หญิงจะรู้สึกมากขึ้น
อืมบางที
อืม
อืม
มีอารมณ์แบบว่าตีตีเห็นหนังโป๊ไหมเห็น
ตีตูดเปี้ยเปี้ย
อ๋อ
หนังโป๊ไหม
ดู
ในหนังอะไรอย่างนี้
ดูไหม เคยเห็นไหม
เคยเห็น
เออเขาตีกันทำไมอ่ะเคยไหม
แต่ไม่เคยทำ ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ใสๆตลอดเลยว่ะ
สงสัย
มีจุดเสียวจุดไหนบ้างไหมเนี่ย
มีมีมีสองจุด
อ่านให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่าเขา
ไง
เราค่อยมาถามแขกรับเชิญเนี่ย
ก็เอาโอเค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  ซอกต้นคออ๋ออันนี้อันนี้ใช่เลยนะ
อืมอันนี้ธรรมดา
อันนี้นางไม่อยากเปิดผมเพราะว่านางเพิ่ง
ทั่วไปเบสิก
ลูกค้าบันคุดมานะบวมอ่ะ
ผ่าฟันมา นางบวมอ่าโชว์ฝั่งนี้ต้นคอหน่อยขอดูต้นคอหน่อย
ต้นคอน้องหลิงหลิงจะเป็นตรงนี้รู้สึกไหมรู้สึกอ่ะน้องหลิงหลิงกระตุกนิดนึงแสดงว่าน้องรู้สึกน้องรู้สึกนิดนึง
ต้นคอต้นคอ โอ้ ย เฮ้ย เฮ้ยแสดงว่านางเสียว
โอ้แสดงว่าตรงนี้โอเค
อ่ะดุมๆรู้แล้วนะว่าหลินหลินเสียวจุดนี้นะ
อืม
ไปไซส์กันให้เต็มที่เลยนะซอกคอเนี่ยฮะ แล้วก็จุดต่อไปค่ะใบหูเออลามมาลามมา
ใบหูเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆละ
คือคือไซส์ตรงนี้เอาหนวดถูหน่อยเอาปากถูหน่อยอันขึ้นมาเลียหูเลียหูเบาๆเลียรอบๆในหูโอ้โห
อันนี้มีสมมติเวลาเรามีอะไรกันมีความสัมพันธ์กันแล้วก็
ระหว่างเอาเนาะ
อืมปาก
พูดเลยระหว่างกระแทก
ปาก
ปากอย่าอยู่นิ่ง
อย่าร้องอย่างเดียว
ใช่
เอาไปร้องใกล้ๆหูแล้วก็เอาลิ้นสัมผัสนิดนึงผู้ชายแบบเอ้ยดูในหนังมา
เออเออเออ ใช่ ใช่
อ๋อ
ใช่ กัด กัดเอาว่าเม้ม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 ที่ริมริมริมฝีปากเราเม้มที่หูเขาเบาๆแล้วก็
กัดขบขบเขาเรียกว่าขบ อืม
อืม
เลียตรงซอกคอหน่อยเลียที่
แบบนั้น
เหมือน
หูหน่อย
จักกะจีจัก
ทำท่าเลียดิ
อ๋ออ๋อตะกร้องตะกร้องถึงกับโดนแค่ระบายใจ
กะจี ตะกล้องจักกะจีละตะกล้องตะกล้องรู้สึกแบบจักกะจีละ
ไหนทำท่าเลียดิทำลิ้นดิเออ
เลียขึ้นมาอย่างงี้เอ้
แบบนี
ออ่ะจุดต่อไปเฮ้ยเท้าอ่ะ
เท้า
มีเท้าด้วย
เฮ้ยบางคนมีรสนิยมแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เคยอ่านมา
ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะคะที่ชอบที่จะได้รับการสัมผัสบีบนวดที่เท้าเกาที่ฝ่าเท้าซอกนิ้วหรืออ๋ออารมณ์เหมือน
อืมอืม
นวดเท้าเหรอ
โอ้แบบชอบ
นวดเท้า
อันนี้อันนี้ความชอบส่วนตัวนะ
อืม
อืม
แบบตอนเด็กๆแม่จะจักกะจีเท้าให้ก่อนนอนเราจะหลับสบาย
แล้ว แล้วแล้วกับ
ไม่เสียว
ไม่
ผู้ชาย
กับผู้ชายเหรอเขารู้สึกว่ามันสบายแล้วมันก็จะหลับแบบสบายอะแต่ว่าถ้าให้ถามแบบจักกะจีเกี่ยวกับ
อารมณ์อันนี้บ้างแบบ ถูถูลูบลูบแล้วก็แบบเลีย
เออเนี่ยกำลังจะพูดแต่ในหนัง
อมหัวแม่โป้งอมหัวแม่
แต่
ในหนัง
โป้ง
แต่ในหนังเอเวีย
ในหนังเอวีเขาอมหัวแม่โป้งกันบ่อยนะยะ
จริงเหรอ
เธอดูบ้างปะเนี่ยฮะ
ไม่ค่อยได้ดูเลย
นี่ทีหลังอะเอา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 
ไปลองได้ไหม
ได้ได้ไปลองได้
เอาไปลองนะเอาไปลองนะ
ที่รักเรียกผมแอปเปิลสิ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมองกล้องใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกทีหนึ่ง
ที่รักเรียกผมแอปเปิลสิ
เอ้ยประมาณนี้
อารมณ์นั้นนะคะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือข้อมือเฮ้ยข้อ
อืม
ข้อมือ
มือ ผู้ชายหลายคนคงตกใจแล้วผมบอกว่าข้อมือเป็นจุดหมายทางวิทยาศาสตร์อีกแห่งที่ฝ่ายชายอย่าละเลยคุณต้องคุณไม่เชื่อแน่ๆลองลองดูครับลองเราประโลมที่บริเวณข้อมือดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสลูบไล้ด้วยมือหรือประทับด้วยริมฝีปากกัด
ข้อมือเสียวจบ
อืม
เบาๆด้วยริมฝีปาก โอ้ยอันนี้แปลกอ่ะ
ก็ต้องต้อง
รับรองว่าจะได้เหตุผลอย่างไม่คาดคิดโอ้ย
เออ ลอง
เอออันนี้อันนี้ความรู้ใหม่อ่ะ
กลับไปลอง เพราะว่ามันมีเส้นเลือดอะไรอยู่ตรงนี้เกี่ยวปะ
เฮ้ยแดกคูล่าปะวะ
เส้นเลือด
กัดอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีเส้นประสาทไง
อืม
ไว้กับความรู้สึกไง
ประมาณนั้นอาจจะเกี่ยว
เออ หรือว่าอีก feel หนึ่งก็คือเราจับข้อมือเขาจินตนาการไปว่าเป็นปิกาจูอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็เสียว
ได้นะมันก็อยู่ที่จินตนาการได้เหมือนกัน
อ่าจุดถัดไปค่ะทันหรือยอดทันนะคะก็คือจุด
ปี๊บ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 ไฟแดง
จุดไฟ ไฟซีนอนจุดไฟซีนอนจุดไฟซีนอนตรงนี้นี่เอง
ไฟหน้า อืม
ลงเอาใส่ใส่เสื้อแดงไฟแดง
ประมาณนั้นจุดจุดตรงจุดมัน
เออ
หัวนมอะค่ะ
อ่าตรงเนี้ย
เออ
อืม ตรงหัวนม
ค่ะ
อยู่ที่ว่าสีอะไรด้วยก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง
นั่นแหละ ไม่เกี่ยวไม่ว่าจะสีอะไร ตรงนั้นมันก็ไวต่อความรู้สึกอยู่แล
ไวมาก้พูดเลย
วทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย
ไม่ว่าจะเป็นเลียแบบเลียรอบๆแบบอย่างนี้นะเออหรือไปกับเลียแบบรัวๆสะกิดนิดๆเบาๆรับรองว่าคุณผู้หญิงนี่แบบว่าอือ
สะกิด อื ม เอ้ย
ขบได้ไหมขบได้ไหม
หือ
ได้
ได้
ได้หมดเลยดีดก็ได้
โดนขบมาใช่ไหม
ว้
ดีด
โดนขบมาใช่ไหม
าว ว้าว
ดีดด้วยเออใช่
ดีด
ดี
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ปักปัก
ครึ่งไม่ใช่อย่างนี้
เอาไม่ใช่หรอ
ติด
บางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้แบบ
เจ็บ
ดี
เจ็บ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 ลูกเจ็บ
สะดิด ปักปักเคยแน่เลยปักปัก โอเค
ครึ่งพอครึ่งเบาๆครึ่งเบาๆเขี่ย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 อ่ารับรองว่า
เออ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  อื ม
ฟินแน่นอนสำหรับ
อืม
ยอดหุ่นนมของเรานะคะยอดปทุมทัน
อืม
อ่าอันต่อไปนะคะอวัยวะเพศหรือคลิตอริสอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
ยังไงก็ต้องรู้สึก
จุดปุ่ม ปุ่มกระสันติ่งน้อยหอยสังของเรานั่นเอง
อืมตรงไหนคะให้
ตรงติ่งนี้ค่ะตรงติ่งนี้
เอออย่า
ตรงไหนคะ
ค่ะตรงติ่งนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
อย่านะคะน้องน้องหนิมกลัวว่าจะโป๊ค่ะก็เลยไม่ใส่
ใช่
ไม่ใส่กางเกง
กางเกงใน
ใช่
ใน คุณผู้ชมทำคุณผู้ชมจะ
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมพอสใหญ่นะ
คุณผู้ชมจะไม่เห็นกางเกงในแน่ๆนอนเลยค่ะ
ใช่รับรองว่าไม่โป๊ค่ะ
ใช่
อืมเพราะไม่ได้ใส่มา
เออ ถูกต้องถูกต้องนี่คุณผู้ชมหันไปพอสแบบหาใหญ่เลยนะ
ข้อต่อไป ฮะ กลับไปสิ
ซูม เฮ้ยสดกด
อืม
Full เอช ดี ก็แล้วอะไรอย่างงี้ก็แล้วเออต่อไปค่ะก็คือริมฝีปากอันนี้อยู่แล้วแหละ
อืมให้ความรู้สึกใช่
จุดเริ่มต้นของความรักเลยเนาะเริ่มต้นของการมีเพศสัมพันธ์เราต้อง
อืมก็ต้อง
ริมฝีปาก
จุ๊บปากกันก่อน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นจุ๊บปากหรือใช้ปากไปทำอย่างอื่น
อ
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะเอาปากไปแบบว่าเลียนู่นเลียนี่จับนั่น
ืม
อืม
จับนี่เลียจากนั่นเลียจากนี่เลียจากนู่นโอ้โหปากทำได้หมดแหละ
ใช่ ปากให้ความรู้สึก ดีนะ
ลิ้นคือลิ้นนะมันสามารถตวัดได้เป็นแบบเคยเลขแปดเลข เป็นร้อยแปดพันห้าแกเข้าใจปะลิ้นสามารถยกสะโพกผู้หญิงขึ้นมาได้
อืม
นะ
ใช่
แล้วนับภาษาอะไรกับลิ้นของเราก็ไปยกสะโพกผู้ชายได้เหมือนกันถูกปะ
อืม
เออ
เคยเคยยกไหมเคยยกไหมอุ้ย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
นี่ก็แบวแบวใสๆเอาแท็บเล็ตฟาดหน้าเลยเนี่ย
เออ เออเอาแท็บเล็ตฟาดความหน่อยสิ ทำเป็นแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์มาก
อ่ะเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่า
อืม
จุดเสียวของหลินหลินมีอะไรบ้าง
หลิงหลิง จุดเสียวของหลิงหลิงอยู่ตรงไหน
หู
หูจริงเหรอ
หูใช่
คือโดนปุ๊บแบบเฮ้ยใช่เลย
โอ้ยเฉียว
ไม่ไหวแล้ว
แบบนิดนิดนิดอันนี้อันนี้ขั้นแรก
อันนี้ขั้นแรกแล้วคือ advance เลยเขาทำอะไรกับหูเราแล้วเราจะแบบ ไม่ไหวแล้ว
เออเรียนเรียนรัวๆอะ
ลิ้นโอ้ยตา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 ยโอ้โห
อื ม
นั่นก็คือจุดอ่อนของดินดินแล้วมีจุดอื่นอีกไหมอ่ะลองลองพูด
ใช่ ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่
ไอ้ยะจุดประเด็น
นั่นแหละไฟ
เป็น
หลักเลย
หน้า
ทุกคนไฟหน้า
ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ไฟหน้ามีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
อย่ามาดมเขานะ เออก็ตรงนี้ไง
อ่าก็
อ๋
สอง
สามจุดหลัก
สองจุดหลัก
อ
ๆหลักเลยนะ
หลักๆเลย
ๆใช่
จริง
สามจุดของสาวๆนิ้วโป้ง
แต่อันอื่นยังไม่เคย
ต้องไปลองต้องไปลอง
นิ้วโป้งไปลองไหมนิ้วโป้งไปลองไหม
สาว
ที่รักค่ะนิ้วโป้งเท้าวันนี้เลยค่ะ
อันนี้ นี่ป้องเท้าค่ะ
หรือไม่ก็ลองอมของเขาก็ได้นะ
โอ้
เฮ้ยจริงๆมันมีความรู้
ไม่ไม่กล้า
ผัดกันไงผัดกัน
อ๋อ
ก็ให้เขาอาบน้ำทำความสะอาดมาสิ
นอนสลับกันอย่างไงหกเก้า
ผัดกันอมเท้า <laughs> มันไม่ใช่นะ
ได้มันอาจจะรู้สึกดีเปล่าวะ
มันจะโรแมนติกไหมอะเต้งอมเท้ากัน
เอออาจ
ไม่แต่เวลาผู้ชายเอาเราอะ ขาเราจะอยู่ระหว่างแบบมันสามารถยกขึ้นมาอย่างนี้ไงแล้วคือ
อ๋อ
อ๋อ
คือนิ้วโป้งเราอะเขาสามารถหยิบมา
อ๋อ
เอ่อเลียลูบไล้ฝ่าเท้าหรือ
สงสารเขาเนาะ
อืมล้างเท้าก่อนนะคะ
ว่า เขี่ยเออกรุณาล้างเท้าก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
สงสารคู่คู่ชิคกดาวโหยของคุณมากเลยอะเออยังไงก็รักษาความสะอาดกันนิดนึง
อืม อืม
วันนี้รินรินมาก็บอกถึงจุดเสียวของรินรินแล้ว
ใช่แล้ว
อืม
จะเป็นไงบ้างอยากอยากอยากจะมีจุดเสียวเพิ่มไหม
อยากจะไปลองเนี่ย
เอ้ยอยากไปลองอยากไปลองแสดงว่าได้
ใช่หัวแม่โป้งเนี่ย
เออหัวโป้งแล้วมาบอกเราหลังไมค์ด้วย
ไลน์มาบอกด้วยนะ
ไลน์ไลน์มาบอก
ได้ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
หรือว่าไปเจอลินลินตาม
ได้
demo ก็ถามดูว่าลิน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 ลองนิ้วนิ้ว้เท้ามาหรือยังอะไรอย่างงี้
เป็นไงมั่งนิ้วเทา ฟินไหม มันโอเคหรือเปล่า
เออ
หน้าโดนต่อยมา
ตาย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  วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลินลินมากเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญที่อาจจะดูใสๆแบ๊
ใช่ นิดนึงแต่หลังไมค์นางไม่ใสอย่างที่เห็นนะคะ
วๆ ใช่อันนี้นางแอบแบลอยู่ไปดูผลงานนางได้นะ
อืม
search ลินลินรับรองว่านางดังมากนางดัง
ขึ้นแน่นอน
ขึ้นแน่นอน
มากพูดเลยดังที่สุด
ขึ้นเลยอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ไม่รู้เออ
ขึ้นจะมาตีลินลินน่ะ
เออ
เออ ขึ้นแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็
อ่า ขอบคุณลินลินมากนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็สำหรับสปอนเซอร์หลักผู้ใจดีของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้ว
ดับเบิลยู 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 ดอท สโบอินเตอร์ ดอท ซี ซี ค่ะหนุ่มๆที่รักฟุตบอลชอบอะไรกลมๆอยากเตะอะไรกลมๆ
โอ้
เอ้
หรือว่าไปดูอะไร
ย
ย
กลมๆก็เข้าไปดูใน
นี
เออ
เว็บนี้ได้เลยนะคะชอบบอลมั้ย
่ ชอบค่ะ
ชอบทีมอะไรชอบทีมอะไรชอบทีมอะไร
ปกติเชียร์ทีมไหน
ไม่รู้ว่าแฟนดูทีมอะไรก็ดูกับเขา
โอ้
อ้ายอุ้ยมีแฟนแล้วว่า
แย่จังเลยอ่ะ
โอ้ยแย่จังเลยอ่ะ
มีแล้วมีอีกก็ได้เนาะ
โอ้ยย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 
เอ้ย
เดี๋ยวต้อง
เอาละค่ะเออพวกเรา
เออเออวันนี้ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ เราสามคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย มึงเมื่อกี้เพื่อน
You carry jump.